ไปหาพ่อมันที่บึงแก่น คนละงานตัวนั้นว่าเป็นขอแสดงสร้างตีก็ได้บักปอบ พี่แม่พ่อขอพี่แม่ โอ้ยอยากเซิง อ่ะเซิงจะเซิงกับตัวบักปอบกูใช้ชุดมาแห้งเหรอแม่ มาตรวจพยาธิใบไม้ตา อยู่มอขอซับนี่ละ3 นาทีถึงบ้านนะคะโอเคซับนี่ละโอ้ย
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
อันขึ้นหาปืนหาบึ้งเลยครับ
โอ้ยนี่ละมันอยากจะได้ผัวมือไหนกระได
เอาก็ดีพนันตัวครับยากแบบไหน
เอาทีนี้จังไหนก็เท่ากระเชี่ยวไปไม่อยากเซิงอยากกระเดียกกระดอ
คือบางสัตว์
เอาแล้วมาใส่ชุดหมอออกมาเขาเวทไปอย่างจะไม่อยากเซิง
โรงพยาบาลใดครับนี่
เอาโรงพยาบาลศูนย์นี่แหละค่ะ
แผนกใดครับ
เอาแผนกERค่ะของทุกเชิญไม่ใช่อย่างสี่ละค่ะ
โอ้ครับครับอาจารย์เย็นๆครับคุณหมอครับ
ว่าเย็นแล้วค่ะมันไม่มีเวลาแล้วเนี่ย
อันหมออันมาได้กินข้าว
กูขี่กูเนี่ย
หลวงพ่อ
โอ้ย แต่ยินแต่เสียงฉันไม่ได้เดี๋ยวเบิ่งขอโทษเจ้าค่ะแต่ละกูจิมาตรวจนะ
เมื่อขอนแก่นมีอยู่3 คนครับ
ว่าจังหวัดนี้ซ้ำนี่สบอกว่าสิตรวจกันลูกทำไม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 
แม่นครับผม
นั่งขันแตกยังว่าจุกจับว่าจักกี่ว่าหมอเปล่าน้ำผัวเนี่ย
เอาผัวโอ้หมอมาให้แท้
เป็นตาย่านแท้
โอ้ย
เฮ้ย
แต่จะมือไม่ใช่
หมอโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นว่าเพราะว่านั่นที่เบิร์ติ มาให้แต่พิษกับผัวจะมาลงกับคนไข้จังไรเดี๋ยวนี้
ยับเข้ามาไปอย่างหมอเปล่าน้ำผัวอยู่
ผู้จักผู้เฒ่าผู้โถทีเนี่ย
มา
เอาค่อยคิวแรกดิ
ชื่อแรกฉันก็จะออกก้อนมูเนาะ
ยากจะได้ว่าน้ำผู้เฒ่า
จะให้แล้วหมอ
ได้หยังมาตรวจ
เอาขี่มาตรวจค่ะหมอ
เอามาหมอจีเบิ้งให้
จ้า
ขี่เจ้ามาหอมแต่ไม่ไง
เอาก็ไปทั่วหลายหมอ
เอากระเบื้องหน้าไปยังเนี่ย มีอดใบมะกรูดไม่หัวทิ้งไข่มีอดตะไคร้คา
ว้าย ประแดกบองต้นนี่หมอ
เอาขี่เจ้าไปใส่แบบเนี่ย
หลวงพ่ออย่าเฝ้า
ไม่หยัง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เจ้าบ่าวอะไรพวกกำลังฉันอยู่
ประแดกบองอยู่พี่
นี่
ขี่อยู่พูด
โอ้ย วายุปะเดียบอกแกไหนแต่ซีมีได้บักแตงโม
ฉันหลงหมอ
ตายดอกกู
จะเป็นเจ้าเป็นบ้าแล้วเป็นไง
เออ
ทุกมื่อนี่เขาไม่ได้ตรวจฉี่แล้ว
เอาตัวอย่างกัน
เอาเขาตรวจเยี่ยว10 นาทีรู้ผล
นี่เขาก็บอกตะกี้เนาะ
ไปเตรียมตัวตรวจเยี่ยวนะคะ
ช่วงปีตรวจฉี่ได้เท่า
เตรียมแล้วให้แน่ว่าเป็นไง
จะไหนจะมาตรวจเงา
แต่ว่า
เตรียมตัวตรวจเยี่ยว
พะนะ
พอได้ยินว่าเขาตรวจเหี่ยวจะโดนเหรอนี่
นะคะเป็นไง
โอ้ยคอยตรวจฉี่ทุกปีเด้ผ่านตลอด
เตรียมตัวตรวจเยี่ยวนะคะ
มารอบก้อนกับตรวจเหี่ยว
คอยดูแลสุขภาพจังซี่เขาให้คอยอันดับหนึ่งเลยโอ้โห
เตรียมตัวตรวจค่ะ ย่าหมอว่าโอ้โหไปกินฉี่ทั้งไหนเดี๋ยวนี้
หมูก็ได้กินขี้เด้
ไม่ยังสั่น
พระเพิ่งกินขี้
ว้ายมันซ้ำเติมกว่ายุ
มาสร้างเถอะ
หมอโรงพยาบาลศูนย์ให้ปะนี่พาคอยไปโรงพยาบาลน้ำพองคุณไป
ไปไก่ยังว่าไก่แต่ในเมียกับมีบ่เอือบ่อยาก
ยานไปยังพุ่น
ว่าไปย่าน
ไปหาหมองตายอยู่ห่างให้ก็อยู่ศูนย์อีก
ที่
ได้ยินบ่หมอบอกแล้วนะ
เอาให้ยังหมอ
เตรียมตัวตรวจเยี่ยวไปยังไง
เป็นจังไหนคะ
พอตรวจเยี่ยวหมอก็สีถอดออกเลย
โอ้ยถอด
ถอดจะนี่
หมอให้ถอด
เป้าถอด
อุ้ย
ตายอยู่หรอก
ยากยาก
หมอแสบ
หมอจะมาให้ขาไข่เนี่ยโอ้ยขนาดกูเป็นพระแท้ๆกูก็ญาติอยู่ว่าสั้นเอารถเว้ย ตายตายตาย
เอาถอด
โอ้ย
หมอยังให้
เอามา เอา มันหยังเนี่ยมันหยังเนี่ยมันหยังเนี่ยมันหยัง
หมอบอกถอดดิ
โอ้ยบอกตาคนไข่อ่ะหลวงพ่อบ่ต้อง หลวงพ่อบ่ต้อง
อาด
ยัง
มาได้ส่งในแดงแท้
หมอให้หลายก็ถอดรถแล้วเว้ย
โอ้ย
หมอพระยานหอดหมอนะ
เอานี่ไม่ไง
อะไรคะ
บุกใส่เงี้ยว
ฮะ เยี่ยวใช่นี่บอกคะ
เงี้ยวใส่นี่ล่ะค่ะ
เอาเท่าหมอเยี่ยวใช่พะนะ
เงียว
เม
อะไรปุ๊ก
น
ไปหยัง
มาชิลงมีคอยบานนี่
โอ้ยบักไงมันสิว่าหลง
มันน้อยโพดนะ
บอกแล้วถ้าเป็นสาวจะใส่งานหนักเลย
บอก
อันเงี้ยวใส่เนี่ยเงี้ยวใส่จ้ะ
ว่าแต่เงี้ยวนี่ล่ะหมอสิตัวจะดิสิการไปเงี้ยวบ้านจังไหนล่ะเนี่ย
อ๋อเงี้ยวนี่บอกเอา
เอาไป
เงี้ยวได้กี่
โอ้ยากอีหลี
เงี้ยวนี่ก็เงี้ยวเขา เนาะจะเป็นยากเป็นสาเว้ย
โอ้ยอัน หันหน้าไปทางอื่นบ่ได้บ่สูง
โอ้ย เห็นยังกระยะปากจะว่านั่งตายจื้อๆอยู่หันน่ะ
โอ้ย
เอาเชิญ
เออ
ไปเงี้ยวบ่ออก
อย่างจะสิยอบอกกัน
ย่านหมอ โอ้ยไปกินน้ำไหล
เอาแล้วไปแล้วเนี่ย
อ่านเลยว่าแล้ว
ไปหยัง
หาดขาเจะของ มันบ่หลุมยังว่ามันน้อยเดียวเห็นบ่
แล้วไป
แล้วแล้ว
โอ้ยหมอแห้งเศร้าถ้าแป๊บเดียวหมอตรวจเยี่ยวให้
จ้า จ้า เฮ็ดหยังหมอ
โอ้ย เยี่ยวเจ้ามาหวานแต่ไม่ไง
วาย
ว่าไม่น้ำตาล800คุณบอลเนี่ย
ว่ามันคนเป็นเบาหวานละติเท่า
เบาหวานแท้ๆเบาหวานต้องมาครูความดันไม่ไงเจ็บตัววัดความดันนะคะ
จะพ่อจะอ้วนน่ะ
อยู่บ้านบ่เป็นอย่างจะแช่กินข้าวแช่อยู่ดีเนี่ยออก
เจ็บตัววัดความดันเด้อไม่ไง
จักน้อยเขาจะจับขาเจ้าเด้
ไปเฮ็ดเวียกทางหญ้าสู้มืออยู่บ้าน
เห็นว่านิ้วกุดเดี๋ยวเห็น
อัดวัดความดัน
จ้า
ย่าหมอบอกโชกันนะก็แตกกันว่าโชกันตั้งแต่บ้านเลย
โอ้บ่ได้พ่อกันน้องหมอเบิ่งข่อยเลยเลย
วัดความดัน
ค่ะ
เดมือมา
เอาข่อยไปตายบ้านเด้อเท่า
เดมือมา
นี่นะคะ
บ่หวานคืนบ่
เอา
พยานหมอ
สอด สอดเขา
ค่ะ ค่ะ
สอด
ค่ะ
สอด
ค่ะ
โอ้ย ซื่อๆเนี่ยอย่างโดด
อืม
เอา กำเขาไม่ไง
อืม
กำเขา
จำเหรอคะ
กำเขา
จำแล้วหมอ ถือไป ฮะ
เอาลงอีกนะคะ
เอาลงอีกเหรอคะ ถือไปหมอ ได้ไหมคะ
โอ้ย หามเอ้ย
ไม่เอา
หีหมอตัวเนี่ย
อียังไหนใครหำแลนเลือดอยู่
หมอเป็นผู้หญิง
หืม
หมอเป็นผู้หญิง
ผู้หญิงจังไหน
เอาผู้หญิงบ่มีหำเด้
ไม่อย่างขัน
เอาล้างไข่เท่านั้นน่ะ
ที่คนลูกย้อนแน่นอน
ก็สิย้อนตัว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่หยังละบัดเนี่ย
โอ้ยเป็นฮอดหมอไม่หีมินเท่
มีแต่เวลารักษาผู้ป่วยไม่มีเวลารักษาของหรอก
หมอนี่ หมอน้ำมันสุนีไหมเนี่ย
บ่ายเขาแล้วใช่ไหมหลายไป
หมอนี่ไหม เป็นฮอดหมอนี่ไหม
โอ้ย หมออีกคนน่ะก็เป็นกระซัง
จะตรวจอะไรต่อครับหมอ
โอ้ยพองปิดดัง
ไม่หยังละบัดเนี่ย
หมอจีวัดไทย
จัดไปแหกมีหมอ
ผีไปหมอเศร้าเหม็นอ่ะมืออันคางที่เจ้าบายเจ้าไปอุดดัก
แม่เฮ้ยว่าอยู่มั้ง
เตรียมตัววัดไข่ไม่ไงอ้าปากขึ้น อีประหลอดวัดไข่ เอาอ้าปากเอา ไม่จะไม่เห็นปากจูจังทีวันนี้อ้าปากขึ้นครับไม่ไง เอาอ้าปากขึ้น อ้ายากอ้าซ่าตายไม่ได้อ้าปากซื่อเนี่ยเอาไป โอเคหัวหน้าพุ่มผ่านแล้วไปรอฟังผลตรวจค่ะ
หีเหม็นนะคะ
อยากจะนั่ง ย้ำกับมาไม่ไง ย้ำกับเอาไม่อยากจะย่างหนีหมอน่ะเนี่ย
งานเหม็นนี้หมอ
เอามาเงี้ยวน่ะนะยกมือขึ้น เอ๊ะมาคือตำรวจจับทุ่มเหล็กไพ่ครับเนี่ย อันโยกแขนเดียวกับพ่อเขาจะเอาประหลอดให้ขีดตะแรกนี่แม่
ก็จะให้เลยแม่ตกใจตัว
เอาหนีไป เออว้ายตายแล้วพี่ไง อุณหภูมิมาขึ้นเลยนี่หมองฮอนก็นี่ปะคะ
มี
มองไหนอ่ะ
นี่
โอ้ยหมอไม่ได้ตรวจไพ่ไม่ได้หรอนี่หมอตรวจไข่ พูดจังแล้วมองไหนฮอนน่ะนะ
มองไหน
ถามกันเฮ้ยแล้วก้มลง จะเป็นยาก มองนี่นะพระเจ้าสีฮอน
เออตัว
โอ้ย
หมอแม่จะเฮือขึ้นสูงแท้
โอ้ยหมอไม่ได้ตรวจแล้วเนี่ย
ไปกันเถอะ
ลูกสาวเจ้าคุณแม่
บ้าเท่าที่ตายกันใช้จีสติงอีป
เราก็สร้างเราก็ไม่ผัวนะโสดนะคะ
เอาหมอจีวัดไข่นะคะเอา
จะฝ่าออกจะฝ่าออก
เจ้า เป็นอย่างไม่ไง
กำลังมีแฮง